สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็ มาตัดกระหล่ำปีส่งตามออเดอร์นะคะ ถ้าจะส่งจริงๆนี่ไม่พอนะคะ อันนี้ก็ตัดให้เป็นบางเจ้าก่อนเนาะ บางคนที่เขามาสั่งก่อนอะไรเงี้ย ก็มีกระหล่ำปีหัว รูปหัวใจก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ กระหล่ำปี มีทั้งรูปหัวใจแล้วก็ หัวกลมเนาะ แต่ก็ยังไงอะกระหล่ำปีเนี่ย รูปหัวใจจะเบานะคะ ไม่ค่อยหนักเหมือนหัวกลมเนาะ หัวกลมจะมี3 โล หรือ2 โลกว่าเกือบ3 โล3 โลกว่า หรือว่า4 โลนี่เนาะ หัวหนึ่งก็ได้ เกือบร้อยก็มีนะคะ บางทีหัวหนึ่งก็ได้เป็นร้อยก็มีนะคะ ถ้ามัน4 โล มีแต่หัวใหญ่ๆนะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ พี่น้อง กูรู ตัดกระหล่ำปีก่อนนะคะ ส่งตามออเดอร์ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ